สวัสดีครับพี่น้องที่ รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมก็ ออกมาดูนะครับป่าที่ คิดว่าน่าจะเป็นต่อละป่านี้เพราะว่าผมได้ไปนะครับก็คือนก ตีนภูเขา นะครับซึ่งได้เจ้าที่ว่าสามวันนะครับขันเรียก นะครับวันนี้นะครับก็ มาดูซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับว่าจะมีทีเด็ดไหม นะครับซึ่ง บริเวณนี้นะครับท่านจะสังเกตนะครับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น ป่านะครับชายเขาไปเรื่อยๆนู่นครับเขาอยู่ทางนู้นนะครับ ภูเขาอยู่ทางนู้นนะครับ อ่าอยู่แต่ว่าผมใส่ได้ตรงนี้นะครับนี่บริเวณตรงนี้ นะครับ วันนี้นะครับก็มาดู นะครับมาดูว่า จะมีนก เสียงดีๆไหม นะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมง นะครับคอนสุดท้ายที่นกจะขึ้นขันแล้ว นะครับก็คือห้าโมง นะครับหลังจากนี้ก็จะนกก็จะเข้านอนนะครับ เข้าสู่ ต้นนอนพุ่มนอนนะครับแต่ตอนนี้ก็คือยังเงียบอยู่ นะครับยังเงียบอยู่เลย นะครับ ผมได้อยู่ตรงบริเวณนั้นเลยนะครับ ก็พอดีวันนี้เจ้าของเถียงมานะครับก็เลยหลบมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับจริงๆถ้าไปอยู่ตรงเถียงนาตรงนั้นก็จะ เห็นบริเวณ ที่ผมต่อได้นะครับ ซึ่งเป็นนกภูเขา ผมประทับใจอยู่ครับผมเพราะว่าทุกวันนี้ก็ถือว่าพัฒนาการไปได้เร็วมาก นะครับสำหรับนกตัวนั้นก็ทั้งขันทั้งเรียก ทุกวันเลยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ทีนี้นะครับก็ รอครับผม รอฟังนะครับอาจจะให้ดูบริเวณ ทั่วๆไปนะครับ ตรงนี้ก็ตอนแรกก็รกนะครับเป็นป่าป่ามันนะสงสัยเขา ขุดไปแล้วนะเตรียมปลูกอีกแล้วเนี่ยนะครับผม บริเวณก็เหมาะฝั่งนี้เหมาะนะครับ ฝั่งนู้นนะครับที่ผมเรียกว่านกบ่อขยะก็คือฝั่งนู้นนะครับจะเป็น ที่เทขยะนะครับของชุมชนเลยนะครับผมเป็น ขยะนี่ใหญ่มากนะครับ ไม่น่าจะต่ำกว่า หกเจ็ดไร่อะครับตรงนั้นนะครับเป็นที่เทขยะของชุมชนทีนี้อีกาครับกาเนี่ยเยอะมากครับจะสังเกตนะบินเต็มเลยนะครับ ถ้าข้ามตรงนี้ไปตรงนั้นก็คือจะเห็นเลยนะครับเห็นเป็นบ่อขยะ ทิ้งนี่ เยอะมาก นะครับผมก็เลยเรียกว่านกตัวนี้ว่าเป็นนกบ่อขยะ นะครับ ก็หลายท่านก็บอกว่าตรงนี้ก็คือใช้ได้แล้วเนี่ยนะครับอีกาเยอะมากนะครับ วันนั้นก็บินวนนกเขาอยู่ นะครับนกวันนั้นมากันสามคนเนาะอาจมีอาจารย์หมูนะครับแล้วก็มีพ่อบัตรนะครับพามาตรงนี้ นะครับ ไม่ได้ไปต่อนกหรอกครับวันนี้ <laughs> แต่ว่ามาอย่างนี้ก็สบายใจแล้วครับผมได้มา เห็นธรรมชาตินะครับหลังจากเลิกงานมานะครับเรามาเห็นธรรมชาติ อ่าดู เนี่ยเห็นป่าเห็นต้นไม้นะครับก็มีความสุขแล้ว นะครับ ถ้าได้ยินเสียงขันของนกก็จะยิ่งมีความสุข นะครับแต่ว่าวันนั้นคือมันจะมีเสียงใหญ่ นะครับเสียงใหญ่คืออยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็เสียงกลางนะครับอยู่ฝั่งนี้ ซึ่งนกภูเขาผมสังเกตแล้วนี่คือ มันจะไม่ไปยุ่ง นะครับของกันเลย นะครับผม ใกล้ๆกันนี่แหละครับผมก็ไม่กล้าบินข้ามมานะครับห่างกันแค่ไม่กี่เมตรนะครับก็จะไม่มาเลย นะครับเขาก็จะอยู่ของเขานั่นแหละใกล้ๆกัน ใครข้ามมาก็คือตีผมสังเกตวันนั้นแล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือไม่ขัน นะครับไม่ขันยังไงก็คือบินมานะครับลงกินเนี่ยครับตาม ไร่มันเนี่ยนะครับพอกินเสร็จก็บินกลับ นะครับอันนั้นก็คือ พวกนี้ก็คือไม่ใช่ถิ่นของเขา นะครับแค่มาหากินผ่านมาหากินก็ไม่กล้ามีปากมีเสียง นะครับก็ยังเหลือสองตัวอยู่ นะครับที่ได้ยินวันนั้นนะก็เลยมาฟังอีกวันนี้นะครับ ตัวเสียงใหญ่ก็ก็ใช้ได้อยู่ แต่ผมจะชอบนกโทนเสียงกลางครับตัวนึงอยู่ตรงนี้หรือว่ามีตัวมาแทนแล้วนะครับแน่นอนครับผมนกเยอะขนาดนี้ นะครับต้องมีตัวมาแทนที่เจ้าบ่อขยะของผมแน่นอน นะเพราะว่าออกไปสองอาทิตย์แล้วครับสองอาทิตย์แล้วณตอนนี้นะครับ อ่าคือนกมันเยอะครับแป๊บเดียวครับผมผมว่าน่าจะประมาณสัก สามสี่วันนี่แหละครับผมอ่าบางทีไม่ถึงนั่นด้วยซ้ำนะครับพอนกตัวคุมตรงนั้นหายนะก็มีตัวใหม่ขึ้นคุมแทนทันที นะครับ แล้วก็ตัวเมียก็โดน ขับไล่แน่นอนนะครับ เนี่ยนะครับจะเป็นแบบนี้ นะเพราะว่านกมันเยอะ นะครับอาจจะเป็นแค่วันสองวันไม่ได้ยินเสียง นก ตัวที่คุมถิ่นตรงเนี้ยนะครับก็ จองแล้วครับจองพื้นที่กันแล้ว นะครับ อ่าตอนนี้เจ้าของเถียงนากำลังกลับแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวผมจะไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ไปนั่งฟังเลยครับวันนี้ อ่าว่าจะมีนกขันไหมนะครับ อ่าตอนนี้ก็ยึดนะครับสถานที่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> ในเถียงนา นะครับ วันนั้นก็นั่งตรงนี้แหละ นะครับพ่อบัตรก็แขวนเปลตรงนี้นะครับผมก็ นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ลุ้นนกนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับ เห็นทุกอริยาบถเลยนะครับ นะครับก็รอครับผม คลิปนี้อาจจะ ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า คือบ่อมันเป็นต่อนี่คือเราอยากมาฟัง นะครับ ว่านก มีนกเสียงดีๆไหมมีนกคารมไหมอย่างเงี้ยนะครับ อ่าก็คือพูดง่ายๆคือเป็นความสุขนะครับ อ่าถ้าเรา มาฟังแล้วอย่างเงี้ยได้ได้ยินเสียงเพราะๆนะครับเราก็เอานกมาต่อเอา นะครับได้ไม่ได้ก็อีกทีนึงครับ อ่า อ่าถ้าได้ก็คือว่าสุดยอดนะครับถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมประมาณนี้นะครับ อ่าก็จะนั่งรอแล้วครับทีนี้ อากาศก็เย็นๆครับพี่น้องครับอยู่ติดภูเขาเนาะอากาศดี นะครับ ก็ถือว่าพาพี่น้องมาชมวิวแล้วกันนะครับผม อ่าท่านก็ อาจจะเบื่อแล้วล่ะนะครับเรื่องของการดูนกลายนกต่างๆมันก็คล้ายๆกัน นะครับวันนี้ก็มานั่งดูธรรมชาติแล้วกันนะครับผม เนี่ย ครับอากาศเย็นสบาย <laughs> อ่ะยังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนั่งรอฟังเสียงนกก่อนนะครับ ก็เริ่มมาปรากฏแล้ว นกป่า ตัวนี้เสียงไม่ค่อย ชัดเจนเท่าไหร่นะครับตัวนี้ นี่ กันอยู่ตรงนี้นะครับ ดูครับอีกาครับผม เป็นฝูงเลยครับ เนี่ยบินมาจากบ่อขยะนะครับนับได้นี่ประมาณสิบตัวนะครับฝูงนี้ ครับเยอะมาก ครับ อืม ครับเรียกใส่กันมีอีกตัวหนึ่งครับอยู่ข้างใน เสียงยังไม่ค่อยประทับเท่าไหร่ครับสองตัวนี้ คือนกภูเขานี่ก็คือ ตัวไหนมาก่อนก็ขันก่อนครับผม อ่า ถ้าเกิดเจอเจ้าถิ่นของจริงมาก็คือพวกนี้ก็หลบครับ หลบหลบหนีไปที่อื่นนั่นเอง ครับนกพวกนี้ไม่ค่อยได้นะครับพวกเราไม่ค่อยได้กัน ต้องเจอตัวที่ เจ้าถิ่นจริงๆถึงจะได้ ก็คือผมนี่ถือว่าเป็น เป็นมือใหม่ เพราะว่าอ่านถิ่นอ่านอะไรยากมากกว่านกทุ่งนา นี่ครับ เรียกอยู่ครับ อพอทักก็เงียบไปแล้ว <laughs> นะครับคือผมเป็นมือใหม่ต้องศึกษาอีกเยอะครับต้องศึกษา การไปการมาของนก นะครับช่องไหนนกผ่าน นะครับช่องไหนนกไม่ผ่าน มันมีนะครับท่านสังเกตดูนะครับว่า บางทีท่านเห็นนี่คือเอ๊ะช่องนี้ทำไมนกมันเข้าดีจังอย่างเงี้ยครับ มันจะมีช่องนกผ่านอยู่ นะครับเขาจะไม่ผ่านมั่วๆนะครับนก เขาจะมีช่องของเขาอยู่ยิ่งเฉพาะเป็นป่าแบบนี้นะครับ มันจะมีช่องผ่านของเขาอยู่นะครับ เอาละครับเริ่มแล้วครับฝั่งนี้ก็มีครับ แต่ผม สนใจแต่ฝั่งนี้เท่านั้นตอนนี้นะครับ ยิ่งเย็นนะครับยิ่งอากาศดีนะครับ ยิ่งค่ำยิ่งอากาศกำลังลมเย็นสบายดี นะครับอ้าวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับฟังต่อไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เริ่มขยับมาแล้วครับ นก อ่ะยังไงเดี๋ยวรอชมครับเผื่อมาขันใกล้ๆได้ยินเสียง ครับมาแล้วครับผม นี่แหละ ตัวเสียงกลางนะครับ เล่นกับนก ป่าด้วยกันนะได้ฟังคารมด้วย มีคารมไหม หึ เหมือนจะมีหนุน โอ้ถ้าเสียงแบบนี้ถ้าไปอยู่บ้านเนี่ยเสียงมันจะ สว่างกว่านี้นะครับเสียงจะใสกว่านี้ อืม เอาไว้นกป่าเข้ากันทีเออครับจะได้ฟังตัวนี้ว่ามันมีคารมไหม นกก็เริ่ม ขันแล้วครับทั่วแล้วตอนนี้ เอาเดี๋ยวขออนุญาตฟังก่อนนะครับผมแล้วถ้าอย่างนี้มันจะนาน นะครับเดี๋ยวจะสรุปอีกครั้งหนึ่งว่า เป็นอะไรยังไงมีนกตัวเสียงดีๆไหม นะครับมีตัวมา แทนหรือยังหรือมีตัวคุมอยู่ตัวเดียวอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสังเกตการก่อนนะครับ รายงานนะครับ อ่าตอนนี้ก็นกเริ่มขันดีแล้วนะครับ ก็เสียงกลางหนึ่งกุกนะครับอยู่ฝั่งนี้เหมือนเดิมนะครับยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ ส่วนเสียงใหญ่ครับก็อยู่ตรงนี้ แต่ว่าอยู่ เลยขึ้นไปทางนู้นนะครับป่าทางนู้นได้ยินเสียงแว่วๆอยู่ เสียงใหญ่สองกุก นะครับแล้วก็อีกฝั่งนี้อีก นะครับฝั่งตรงนี้อีก นะครับเสียงกลาง นะครับณตอนนี้ได้ยินแต่นกเสียงดีๆครับผม อืม เนี่ย นะครับมันไม่ได้ยินหรอกครับท่านไม่ได้ยินแต่ว่าผมได้ยินนะครับผมก็ยังได้ยินแว่วๆนะครับ ฝั่งนู้นเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ ไม่แน่นะครับไม่แน่อาจจะ นกเสียงใหญ่ตัวนี้อาจจะ อาจจะคุมแล้วตรงนี้ก็ได้นะเพราะว่าวันนั้นนกเสียงใหญ่ตัวนี้ก็มานะครับมาแต่ว่าไม่เข้าร่วมเลยนะครับมาใกล้ๆนกเราอยู่แต่ว่าไม่ลง นะครับ สุดท้ายก็บินกลับคืนไปทางนู้น นะเป็นไปได้ทุกอย่างครับหรือว่าอาจจะมีตัวใหม่ขึ้นมาแทนตรงนี้อีกก็บอกไม่ถูกเขาอาจจะไม่ข้ามมาตรงนี้ก็ได้ อันนั้นก็ ก็ต้องมาต่อลองดู นะครับนู่นครับสองกุกโอ้ อืมนะครับกุกสม่ำเสมอมากครับเอ้า ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ก็ คลิปนี้ก็ถือว่าพาพี่น้องมาเที่ยวแล้วกัน นะครับมาเที่ยวดู ธรรมชาติ นะครับถ้าจะมาฟังเสียงนกป่าก็คงไม่ได้ยินนะครับเพราะว่ามันไกลนะครับเข้าไปใกล้มันก็ถ่ายไม่ได้นะครับก็ถือว่ามา ชมธรรมชาตินะครับให้พี่น้องที่อยู่ในเมืองนะครับ อ่าส่วนมากมีแต่ป่าปูนนะครับก็ไม่ค่อยได้เห็นป่าไม้แบบนี้ก็ถือว่าท่านได้ พักผ่อนสายตาแล้วกันนะครับผมเอาละครับผมก็ฝากไว้นะครับประมาณนี้แค่นี้เลยนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิป จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับสำหรับ ผมวันนี้สวัสดีครับ